ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ชำรากส่อวุ่นค่ะเขมรลองดีนาวิกโยธินตราดค่ะกบคูเลตแต่ไม่ยอมรื้อบ้าน2หลังในสวนยางทัพเรือจ่อยกระดับเด็ดขาดค่ะ ชำรากส่อวุ่นอีกค่ะทหารเขมรลองดีนาวิกโยธินตราดค่ะเล่นแง่ฝังกลบคูเลตแต่ไม่ยอมรื้อบ้าน2หลังในสวนยางที่ลุกล้ำไทยนะกองทัพเรือจ่อยกระดับเด็ดขาดค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 25 กันยายน 2568 ค่ะก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดตราดค่ะโดยกองป้องกันชายแดนที่ 501 ภูมิภาคฐานที่ 5 ได้ส่งหนังสือตอบกลับข้อเสนอจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดอย่างเป็นทางการหลังการประชุมระดับพื้นที่เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยยอมรื้อถอนบ้าน1หลังและแก้ไขคูสนามตามข้อเรียกร้องแต่ปฏิเสธที่จะรื้อบ้านประชาชนอีก2หลังในสวนยางพาราค่ะโดยระบุว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ในการพิจารณาค่ะโดยเอกสารดังกล่าวค่ะได้ลงวันที่ 22 กันยายน 2568 และลงนามโดยพันเอกจันทร์บุญดีผู้บังคับกองป้องกันชายแดนที่ 501 ภูมิภาคฐานที่ 5 กองทัพกัมพูชาค่ะส่งถึงนาวาเอกพริศวงศ์เพ็ญศรีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเพื่อตอบประเด็นจากการประชุมหารือระหว่างรองผู้บัญชาการภูมิภาคฐานที่ 5 กัมพูชาและเสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของไทยณจุดตรวจร้อยทพนย531 บ้านท่าเส้นจังหวัดตราดค่ะในเนื้อหาในหนังสือค่ะระบุถึงข้อเสนอ3ข้อที่ฝ่ายไทยได้ยื่นต่อฝ่ายกัมพูชาและการพิจารณาตอบกลับของฝ่ายกัมพูชาค่ะข้อเสนอที่1ค่ะปัญหาบ้าน5หลังที่โอพลุกดอมเลยค่ะตรงข้ามกับบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนบ้านจำนวน2หลังออกจากพื้นที่ดังกล่าวบริเวณพิกัดค่ะเบื้องต้นค่ะฝ่ายกัมพูชาเห็นชอบให้ทำการรื้อถอนบ้านจำนวน1หลังตามข้อเสนอของฝ่ายไทยที่ให้รื้อ2หลังค่ะข้อเสนอที่2ค่ะปัญหาแนวคูสนามจุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดนช่องทางเจอจุมเนี้ยนะคะหรือว่าจอมมวยนะตรงข้ามกับบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชากลบคูสนามดังกล่าวเพื่อให้พื้นที่กลับสู่สภาพเดิมบริเวณพิกัดที่ระบุนะคะซึ่งกัมพูชาก็ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงด้านเทคนิคคูสนามของจุดตรวจดังกล่าวตามข้อเสนอของฝ่ายไทยค่ะข้อเสนอที่3ปัญหาบ้านประชาชน2หลังในสวนยางพาราค่ะจุดบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนบ้านทั้ง2หลังบริเวณพิกัดนะคะซึ่งกัมพูชาก็ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวค่ะโดยให้เหตุผลว่าบ้านดังกล่าวเป็นของประชาชนและเนื่องจากปัญหาเขตแดนยังไม่มีความชัดเจนจึงเสนอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC เพื่อพิจารณาแก้ไขในโอกาสต่อไปค่ะซึ่งในหนังสือทางการกัมพูชาค่ะระบุว่าปัญหาที่ฝ่ายไทยเสนอล้วนเป็นปัญหาเก่าที่ยังคั่งค้างค่ะและเนื่องจากรัฐบาลทั้งสองประเทศได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ขึ้นมาแล้วดังนั้นค่ะปัญหาที่ยังไม่มีความชัดเจนจึงสมควรให้เป็นหน้าที่ของ JBC เป็นผู้แก้ไขตามกฎหมายของทั้งสองประเทศค่ะทั้งนี้เอกสารยังได้ย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ที่มีการติดต่อประสานงานกันอย่างใกล้ชิดและร่วมมือแก้ไขปัญหาโดยยึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอดโดยหนังสือฉบับนี้ค่ะได้ถูกส่งต่อเพื่อให้ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้รับทราบต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะย้อนไปเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 ค่ะพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ค่ะรองโฆษกกองทัพเรือได้เปิดเผยว่าตามที่มีกระแสข่าวว่าฝ่ายกัมพูชาได้ลุกล้ำดินแดนเข้าตั้งฐานปฏิบัติการรวมถึงมีชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือนและใช้ประโยชน์ทำการเกษตรค่ะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดจำนวน 3 จุดค่ะโดยระบุว่าแม้จะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทยแต่กลับถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่นานหลายปีไม่มีใครกล้าดำเนินการรู้เพียงแต่ว่าฝ่ายไทยได้แจ้งไปยังฝ่ายกัมพูชาแล้วแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือรื้อถอนแต่อย่างใดนั้นค่ะรองโฆษกกองทัพเรือค่ะได้กล่าวบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ตาม MOU 43 เมื่อได้ตรวจพบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะได้ทำการประท้วงยื่นหนังสือประท้วงมาโดยตลอดหลายครั้งเพื่อให้ทางฝ่ายกัมพูชานะออกจากพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันดังกล่าวค่ะซึ่งในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือว่า RBC ค่ะกับทางภูมิภาคทหารที่ 5 ทางกปชจตนะได้หยิบยกประเด็นการลุกล้ำดังกล่าวอีกครั้งปัจจุบันค่ะพื้นที่ในส่วนที่ลุกล้ำมานั้นทางกปชจตค่ะได้ผลักดันให้กำลังของฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ทางกัมพูชายังไม่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและกลบคูเลตแต่อย่างใดโดยขณะนี้ค่ะทางกองกำลังในพื้นที่ได้มีการเฝ้าติดตามนะสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงเอาไว้และเตรียมที่จะยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมือค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ